พอเพียงประยุกต์สู่การปฏิบัติในรูปแบบโคกหนองนาโมเดล
กรมการพัฒนาชุมชนได้มีการน้อมนำศาสตร์พระราชา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และหลักทฤษฎีใหม่ ซึ่งทั้งสองสิ่งนี้จะนำพาประเทศให้อยู่รอด และเป็นการสนองงานตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการสืบสานรักษาและต่อยอด ภูมิปัญญาท้องถิ่นแต่ละท้องที่ เพื่อไปพัฒนาฟื้นฟู ดิน น้ำ ป่า วิถีวัฒนธรรมของตนเอง ฟื้นฟูทุนเดิมที่มีอยู่ให้นำกลับมาใช้ใหม่ ผ่านกลไกการสร้างความสามัคคี โดยการใช้จิตอาสาพัฒนาชุมชน นอกจากนี้กรมการพัฒนาชุมชนยังได้เน้นย้ำในการสร้างคน การพัฒนาคน สร้างคนให้เป็นครู และสร้างพื้นที่การเรียนรู้ระดับตำบล ระดับพื้นที่ต้นแบบ เป็นศูนย์กลางในการพัฒนาคนตลอดชีวิตทุกช่วงวัย กิจกรรมฝึกปฏิบัติฐานเรียนรู้ 10 ฐาน ฐานคนรักสุขภาพ การเรียนรู้ฐานคนรักสุขภาพ ทำให้คนเข้ารับฝึกอบรม ได้ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของคนไทย หากเราเรียนรู้แล้วนำมาประยุกต์ใช้ในการแปรรูป ก็จะเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่จะสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนได้ ฐานคนรักแม่ธรณี และฐานปุ๋ยหมักชีวภาพ เป็นการเรียนรู้ในเรื่องของการห่มดิน หรือการคลุมดิน ไม่เปลือยดิน โดยใช้ฟาง เศษหญ้า หรือเศษพืชผลทางการเกษตร ที่สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ และการปรุงอาหารเลี้ยงดิน โดยการใส่ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพลงไป เพื่อให้เป็นอาหารของดิน แล้วดินจะปลดปล่อยธาตุอาหารให้พืช โดยกระบวนการย่อยสลายของจุลินทรีย์ เรียกหลักการนี้ว่า เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชฐานคนรักน้ำ บ่อ หนองน้ำ นอกจากจะเป็นที่กักเก็บน้ำในฤดูฝน และเป็นแหล่งน้ำในฤดูแล้งแล้ว ยังใช้เลี้ยงปลาเพื่อเป็นอาหารได้ เพื่อเป็นการพึ่งพาตนเอง และลดค่าใช้จ่ายเรื่องอาหารปลา เราสามารถสร้างแหล่งอาหารให้กับปลาและสัตว์น้ำต่างๆได้ ด้วยการทำแซนด์วิชปลา โดยใช้วัสดุที่หาได้ในท้องถิ่น ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหารปลา และยังเป็นการบำบัดน้ำด้วยการสร้างระบบนิเวศที่เหมาะสม สร้างอาหารปลอดภัยจากสารเคมี ฐานคนมีไฟ สำหรับฐานคนมีไฟเป็นทางเลือกหนึ่งของการประยุกต์ใช้พลังงานทดแทนในพื้นที่ของโคกหนองนาโมเดล ฐานคนเอาถ่าน เป็นการเรียนรู้เรื่องการนำเอาทรัพยากรที่เหลือใช้ในพื้นที่ เช่น ไม้ ฟืนที่เหลือใช้นำมาเผาถ่าน จะได้ถ่านเพื่อนำมาใช้ในครัวเรือน และได้นำส้มควนไม้นำมาใช้กับพืชผักสวนครัว ฐานคนมีน้ำยา การทำน้ำยาอเนกประสงค์ด้วยวิธีการที่ง่ายดายเพื่อใช้เองและอุดรูรั่วทางการเงินของครอบครัว โดยผลผลิตเหลือกินเหลือใช้ และหาได้ง่ายในท้องถิ่น เพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือน ฐานคนรักป่า เป็นการเรียนรู้การปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง สามารถพลิกฟื้นผืนดินที่เสื่อมโทรมให้กลายเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ได้ ฐานคนรักแม่โพสพ เรียนรู้ในเรื่องของการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าว เพื่อนำไปเป็นพันธุ์ข้าวในปีต่อไป ทำให้ข้าวที่มีคุณภาพ และมีผลผลิตต่อไร่มากขึ้น ฐานคนหัวเห็ด เป็นการเรียนรู้เรื่องการทำก้อนเห็ด ผู้เข้าอบรมสามารถนำความรู้ที่ได้ไปสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับครัวเรือน และคนในหมู่บ้านชุมชนได้ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เอามื้อสามัคคี พัฒนาพื้นที่ตามหลักทฤษฎีใหม่ การเอามื้อสามัคคี หรือการลงแขก ตามประเพณีดั้งเดิมของคนไทย ถูกนำมาเป็นกลวิธีในการขับเคลื่อนเพื่อประสานความสามัคคี เชื่อมโยงเครือข่ายต่างๆเข้าไว้ด้วยกัน และขณะเดียวกันก็เป็นเครื่องมือในการขยายเครือข่ายที่มีประสิทธิภาพ และเป็นกิจกรรมการออกแบบพื้นที่เกษตรทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล การออกแบบโคกหนองนาโมเดล เป็นการสร้างแรงจูงใจว่าเราจะใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์สูงสุด ซึ่งเป็นไปตามบริบทของพื้นที่ของแต่ละคน ในการออกแบบพื้นที่ตามหลักภูมิสังคม มีตัวแปรสำคัญอยู่ 5 ประการได้แก่ ไฟ ลม ดิน น้ำ และคน กิจกรรมหาอยู่หากิน Team Building สำหรับกิจกรรมหาอยู่หากิน เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรม ได้รู้จักพึ่งตนเอง ความสามารถในการดำรงตนได้อย่างอิสระ มั่นคง สมบูรณ์ ซึ่งการพึ่งตนเองได้นั้น มีทั้งในระดับบุคคล และชุมชน การพึ่งตนเองต้องสามารถผันเปลี่ยนไปตามเวลาได้ การใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างจำกัด และเกิดประโยชน์สูงสุด เป็นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมอย่างฉลาด โดยใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยคำนึงถึงระยะเวลาการใช้ให้ยาวนาน และก่อให้เกิดผลเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด
ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงพ่อหลวงรอเก้าทรงภาคเพียร
ค่ายพ่อขุนผาเมือง 3 2 1
ประชาชนชาวไทย น้อมนำปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ใครมีที่นาที่สวนที่ไร่ ใครมีที่นาที่สวนที่ไร่ ปรับแปลงที่ดินเสียใหม่ด้วยโคกหนองนาโมเดล